สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมา ป้าต๋อยออกมาดู ตกใจเลย น้ำท่วมขึ้นมาถึงริมบ้านอีกแล้ว ที่ป้าต๋อยพูดว่ามันตกทั้งวันทั้งคืน มันจะท่วมรอบสอง <laughs> นี่ เป็นทะเลสาบไปแล้ว รอบสองมันก็มาจริงๆด้วย เนี่ยขอบบ้าน มันขึ้นมาถึงขอบบ้านแล้ว เป็นทะเลสาบไปแล้ว แทนที่ว่าน้ำจะแห้งจะลด กลับตกท่วมซ้ำขึ้นมาอีก นี่ก็ยังตกอยู่ฝน ถ้ามันไม่หยุดตกนะ ป้าต๋อยว่ามันต้องขึ้นถึงพื้นบ้านเลย อันนี้พื้นบ้าน จะถึงแล้ว ไก่ป้าต๋อยก็เนาะ ริมบ้านนะ ดู น้ำทั้งนั้นริมบ้าน เข้าถึงชายคาแล้ว มากกว่าครั้งที่แล้วเนี่ย ครั้งที่แล้วไม่ขึ้นถึงขอบนี้เลย ครั้งที่แล้วอยู่ขอบข้างล่าง นี่ขึ้นมาถึงขอบบนแล้ว ขึ้นมาจะท่วมไก่แล้วทีนี้ ไม่รู้จะตกกันเลยนักหนา ท่วมได้ท่วมดี ทางหน้าบ้านก็ น้ำ นี่ข้างบ้าน น้ำขึ้นมาถึงโอ่งอะ อาการหนัก รอบนี้อาการหนัก อยู่เกาะอีกแล้วงานนี้ น้ำล้อมรอบ ถ้ายังไม่หยุดตกขึ้นมาบนพื้นเนี่ย พื้นบ้านแน่เลย ป้าต๋อยต้องอยู่บนร้านแหละ ต้องอยู่บนร้านแหละ โอ้ย เซ็งจริงๆ เลย โอ้ น้ำขาวอยู่เนาะ ต้องลุยน้ำออกเนี่ย รถออกไม่ได้แล้ว ต้องเดินออกไป ต้องไปหากับข้าวตุนไว้อีก น้ำท่วมเดี๋ยวอด กินแต่มาม่าก็ไม่ไหวแล้ว <laughs> โอ้ย เนาะ อุทกภัยเนาะ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิด มันไม่ได้บอกด้วย โอเคจ้าเพื่อนๆ ป้าต๋อยขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อ ออกไปหากับข้าวหน่อย โอเค สวัสดีค่ะ